ในคืนเดือนมืดที่หมอกปกคลุมทุ่งรกร้างชายแดนไทยกัมพูชา มีตำนานเล่าขานมาหลายสิบปี เกี่ยวกับดวงวิญญาณทหารเขมรที่ตายกลางสนามรบ และไม่เคยหาทางกลับบ้านได้ ร่างของเขาถูกทิ้งไว้กลางดินแห้งปนโคลน เลือดซึมลงดินผสมกับน้ำตาของคนที่ไม่มีใครมารับเขากลับไปฝังในบ้านเกิด ในช่วงสงครามชายแดนยุคหนึ่ง กลุ่มทหารเขมรถูกส่งมาสู้รบในพื้นที่กันดารอากาศร้อนอบอ้าว เสียงปืนกลและระเบิดดังก้องตลอดทั้งวัน หนึ่งในนั้นคือนายทหารหนุ่มชื่อสมน อายุเพียง ยี่สิบสอง ปี เขาถูกเกณฑ์มาเพราะครอบครัวจนไม่มีเงินไถ่ตัว สมนเชื่อว่าถ้าซุ่มเก่งจะได้เลื่อนยศและส่งเงินกลับบ้าน แต่โชคชะตาโหดร้ายกว่าที่คิด วันนั้นหน่วยของเขาถูกซุ่มโจมตีจากกองกำลังฝ่ายตรงข้าม กระสุนปืนเจาะร่างเพื่อนตายต่อหน้า เขาวิ่งฝ่าควันและเสียงร้องด้วยความหวังว่าจะรอด แต่ระเบิดลูกหนึ่งตกใกล้ตัว แรงระเบิดฉีกขาและร่างเขาล้มลง ดวงตาพร่ามัวมองเห็นท้องฟ้าที่ค่อยๆมืดลง เขาตะโกนเรียกแม่ แต่เสียงถูกกลืนหายไปในเสียงปืน จากนั้นไม่มีใครมาหา ไม่มีใครมาฝังร่างเขา ดินกลบเพียงครึ่งเดียว ลมพัดเศษเสื้อผ้าและปืนเก่าของเขา กลายเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งร้าง เวลาผ่านไปหลายปี หมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มเล่าขานว่า มีชายแต่งเครื่องแบบทหารขาเปื้อนเลือดเดินกระเพกกลางดึก บางครั้งได้ยินเสียงเขาพึมพำเป็นภาษาเขมร เหมือนถามทางกลับบ้าน บางคนบอกว่าเห็นเขายืนมองอยู่ไกลๆริมถนนที่มุ่งไปทางกัมพูชา แต่เมื่อขับรถผ่านเขาก็หายไปเฉยๆ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเล่าว่า คนที่หยุดรถและมองหน้าผีทหารคนนี้นานเกินไป มักจะฝันร้ายเห็นภาพสงครามเลือดสาด จนสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว บ้างฝันว่าตัวเองถูกทิ้งกลางสนามรบเหมือนเขา สมนไม่ได้โกรธแค้นทุกคน แต่ความเหงาและความเจ็บปวดทำให้ดวงวิญญาณของเขาเต็มไปด้วยความหนาวเย็น เขามักจะเดินไปเรื่อยๆ ลัดเลาะตามเส้นทางเก่า เหมือนพยายามจำว่าทางไหนกลับบ้านได้บ้าง แต่ทุกครั้งที่เกือบถึงหมู่บ้าน เขาก็จะหายวับไป เหมือนมีบางสิ่งกักเขาไว้กับสนามรบแห่งนี้ คืนหนึ่งคนขับรถบรรทุกที่วิ่งเส้นชายแดนเล่าว่า เขาเจอชายทหารยืนโบกรถข้างถนน แม้จะเป็นดึกสงัด ไฟจากเสาไฟส่องให้เห็นใบหน้าซีดและเครื่องแบบเก่าเปื้อนโคลน ชายคนนั้นพูดเสียงสั่นว่า ช่วยพาฉันกลับบ้านที คนขับลังเลแต่เปิดประตูให้ขึ้นมา พอนั่งได้ไม่ถึงห้านาที อากาศในรถเย็นเยือกเหมือนอยู่ในตู้แช่เย็น คนขับเหลือบมองกระจกหลังและพบว่าที่นั่งไม่มีใครแล้ว มีเพียงรอยโคลนเปียกบนเบาะกับกลิ่นดินเก่าที่ติดอยู่อีกหลายวัน หลายคนเชื่อว่าสมนยังวนเวียนอยู่ที่นี่ เพราะไม่มีใครทำพิธีส่งดวงวิญญาณเขากลับบ้าน และบางทีเขาอาจยังรอให้มีใครพาเขากลับไปหาครอบครัว แต่จนถึงวันนี้ ถนนเส้นนั้นยังคงมีคนเจอชายทหารขาเปื้อนเลือด ยืนอยู่กลางหมอก เฝ้ามองรถที่วิ่งผ่านไปอย่างเงียบงัน ในแววตาของเขามีทั้งความหวังและความเศร้าลึก จนทำให้คนมองรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาเป็นผี แต่เพราะเขาคือเรื่องจริงของคนที่ถูกลืม บทสรุปของเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงความสยอง แต่คือการเตือนว่าบนสนามรบไม่มีใครได้กลับบ้าน ทุกคนจะถูกทิ้งไว้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และดวงวิญญาณของสมนจะยังคงเดินตามหาบ้านต่อไป ในคืนที่หมอกปกคลุมเส้นทางนี้ตลอดไป